โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเองนะครับ อ่า Mystery Bakon วันนี้ผมก็จะมาฟาร์ม เกม Jojo Blox นะ โอเค เดี๋ยวผมจะมา ทำการฟาร์มกันเลยนะ ก็ได้ฟาร์มหลังใหม่ไปละ ยี่สิบแปด เวล แล้วสแตมป์พวกนี้ผมมาจากไหนเหรอ ไม่ได้เติม แต่เพื่อนเอามาให้ โอเคนะ โอเค เดี๋ยวผมทำการนั่งตรงนี้แล้วกัน มันจะฟาร์มสะดวกดี นะ นี่นะฮะ ยี่สิบแปด เวล ผมฟาร์ม ดี โฟร์ ซี ได้เวลเก้า ก่อนหน้านี้ใช้ อ่า เค ซี Diamond Do นะฮะ stat ผมก็นี่ เน้น power ตัน ก็ตาย ตาย จี จี เกิน ตัวนี้มันตีรัว ดูดิ ปึ๊บ เนี่ย ตาย ลูปคิวต่อ จริงๆมันมีวิธีทำ Two Made in Heaven อยู่นะ ผมพอรู้วิธีทำอยู่เพราะว่าเมื่อก่อนเป็น ร้านค้าแล้วรับฟาร์ม เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ หาก่อน ไม่ ตรงนี้ไม่มีซีมูน แถวนี้แหละซีมูนอยู่ ไงชีมูน แต่เราไม่ได้ ทำไงก็เลย ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ เฮ้ย ทำไมมันเขียววะ รีเบิร์ด เทรด ช็อป อะไร อืม ยังไง ตีแวมไพร์ อืม โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ ตีแรงเกิน อ้าว หมักนั่นตาย ตียังไงให้ตายวะ เราจะทำการล่อมันลงมา ไม่ ผมตาย มันโหดเกินไป อันนึงนะ อันนี้สามสิบ มาสเตอรี่ เฮ้ย ไม่ ไม่สำคัญเลย นี่ฮะตาแพลตินัมโอเวอร์เฮเว่น จริงๆอีกรหัสหนึ่งเป็นรหัสรองนะครับ เราได้เล่นจนตันไปแล้ว เออ อันเนี้ยพอโอเคหน่อย Lightning Aura เนี่ย แบบโอลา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  ซื้อเลย อืม อืม เดี๋ยวผมทำการไปซื้อตรงนู้นแล้วกัน เอา ดี โฟร์ ซี มาดีกว่า เดี๋ยวเราทำการซื้อ เวลให้มันเยอะเลยแล้วกัน เดี๋ยวอีกสี่สิบ Robux ผมจะทำการซื้อเวล ประมาณสิบเวล ไม่ค่อยคุ้มเลย นี่นะฮะ นี่ฮะ ซื้อเลย อืม อืม ทำไมอ่ะ เราทำอะไรผิด นะ ซื้อใหม่ บาย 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 ผมไปซื้อนอกเกมแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราได้ทำการไปซื้อเรียบร้อยแล้วมา นี่ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ เรียบร้อย เวลตันแล้ว สปันโด โอเค ทีนี้เราจะฟาร์มได้ง่ายขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ปิ้ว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  ยิงรัวๆเลยนะครับ ตัวนี้มันตัวโกง แบบนี้เลยที่ผมยอมซื้อ ดี โฟร์ ซี แทน เพราะ ดี โฟร์ ซี มันโกง นี่โกงมาก กด F F S กด C ชึบแล้วกด R ตีไม่เข้าหรอกเลิฟเทนของฉันอะ แล้วก็โอ้ลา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  อือหือ คีร่าควีนชาผมอีกแล้ว โอ้โกงมากตัวนี้ ใช้ได้เลยนะ เงินหกหมื่นนั่นแหละแป๊บเดียวเอง เอิ่มทำไมไปอยู่นู่นหมด นี่นะ เอ้า ผมทำอะไรผิดนี่ อือหือเห็นละ
แกบอกว่า ฉันชอบบังคับแก ที่แกทำตามใจฉันหมดเลย หมดเวลาแล้วเธอ
นะฮะมันงง งงนะครับว่าผมไปไหน อือหือ น่าเบื่อมาก เดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟแล้วกัน โดนบูลลี่ไม่หยุดเลย โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี แทนนะ อยู่เซิร์ฟรวมแล้วโดนฆ่ารัวๆเลย รับไม่ได้ Dimension ของ Volcano นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมฟาร์มให้เวลสักสี่สิบแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมก็จะ อาจจะเกมแล้วไปเล่นพรุ่งนี้ เล่นพรุ่งนี้ต่อนะครับ นี่นะฮะ auto kill ง่ายมาก เดี๋ยวผมจะทำการลาก นะฮะ กด R กด Q เสร็จแล้วเวลสามสิบสี่เลยนะ ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะ
ผมจะมาขอเบอร์ทางโน้นแล้วมันไม่สงสัยเหรอ ว่าทำไมมึงทำงานแป๊บเดียวแล้วก็ลา มาทำงานเหล็ก ผมก็บอกแล้วว่ามาทำงานชั่วคราว ระหว่างรองานที่อื่น มันไม่สงสัย ถามมึงเลยว่าทำไมมึงสองคนถึงทำไฟเข้าไปตรีกลางขนาดนั้น
ก็ไอ้นั่นมันไม่
ผมนี่ตรงนี้เลยมันไม่ตาย
นี่นะฮะ Dimension Hop ไม่ไม่ใช่ Doppelganger นะครับ ตาย เวลสามสิบหกแล้วนะฮะ งั้นดู Volcano ดิ แรงขึ้นนะเปล่า นี่นะฮะ โอ้โห ตีแรงมากตอนนี้ ชิวๆ นี่นะฮะ เหลือเวลาอีกสามนาทีนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องรีบเล่นเกม ไปทำอย่างอื่นแทน
เดี๋ยว จะจัดการกับมัน
สอง หนึ่ง เวลสามแปดแล้วนะครับ รู้สึก จี จี มาก แบบเวลตันละ เวลสแตนตันแล้วแบบ จี จี เลย
ผมไม่อยากเห็นหน้าไอ้สองตัวนี้
หกพัน เจ็ดพันกว่านาที นี่ฮะตีมันต่อเรื่อยๆ
สองคน สามมังกร
ไล่สองนาทีนะครับ ตึ๊บปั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 ๊บลงไปเก็บเวลรอละ เวลสี่สิบ เหลือเวลาอีกสองนาทีครับ นะเดี๋ยวเราจะรีตัวไป เพื่อไปที่เกาะน้ำแข็ง มันจะใช่นะเกาะน้ำแข็ง อืม อ่าสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าป้ายไหนคือไปทางไหนนะฮะ มันมีตัวบอกนะครับ jungle แต่ทีนี้ผมต้องไป Island เวลสี่สิบถึงเก้าสิบ อันนี้คือ jungle นะครับ ส่วน Island ไปทางนี้ ขวามือ นี่ Island เวลสี่สิบถึงเก้าสิบ แต่ผมไม่มีตัวตัวเดินไวไง เลยช้าเลย แต่ไม่เป็นไร ถ้าเดินสุดหล่อเท่ ดูดิโคตรเท่ ส่วนเก้าอี้ตรงด้านหน้านะครับ ที่ เราเห็นตรงนู้นนะครับ ตรงด้านหน้าตรงชายหาดเนี่ย เป็นเก้าอี้ที่ไว้ทำ Magician Red Requiem นะครับ นี่ ไหนดูหน่อยดิ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวอีกรอบหน้าผมจะมาทำ ฟาร์มตรงนี้นะครับ ใน วี ไอ พี เหมือนเดิมนะครับ ก็บ๊ายบาย โชคดี